It's strange, but it's true.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ Volvo XC40 Recharge นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์แบบ EV นะครับ แต่คำว่า Recharge นั้น Volvo นั้นเลือกมาใช้แทนคำว่า Electric Vehicle หรือว่า EV คันนี้สุดยอดของความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของ Volvo นั้น เขาคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว และคันนี้นะครับเมื่อชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ระยะทาง 500 กิโลเมตรนะอันนี้ก็คือราคานี้ที่บอกเนี่ยก็คือเป็นรถที่ประกอบจากมาเลเซียนะครับ ผ่านเข้ามาไทยโดยภาษี 0%หรือ AFTA Free Trade Area ที่จะเข้ามานำเข้าทั้งคันจากมาเลเซีย ประกอบมาเลเซียนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามา อันนี้ก็คือ 2,690,000 นี่ก็ถือว่า สูงกว่าคู่แข่งอยู่เยอะมากนะครับนะฮะก็ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสมรรถนะการขับขี่นั้น ขับแล้วผมชอบไหม หรือว่าเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันครับ เดี๋ยววันนี้มี Volvo มารับครับ ก็ จะลองขับดูนะฮะ แต่ว่าจะไม่ขึ้นโทเวย์ แล้วก็จะไม่มี top speed ให้ดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เป็นอันตรายอย่างมากนะครับ อย่างที่เห็นอยู่เห็นข่าวอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่า ข่าวนั้นโหดจริงนะครับ แล้วก็จับจริงนะครับ มีความผิดมีโทษสูงมาก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะมี Volvo อะไร นี่ฮะนี่ฮะมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ XC40 คันนี้เป็น EV อ่ะ
ใช่ครับ
ไฟฟ้าล้วน
แล้วก็เป็นตัว EV ที่ขายดีที่สุดของ
แล้วมีไฟไหมเนี่ยมีไฟไหมเนี่ยรถเนี่ย
50%
วิ่งได้แค่ไหนอะ
ก็กรุงเทพเชียงใหม่
บ้า
คือ EV คันนี้ ในบรรดารถ EV ทั้งหมดของ Volvo เนี่ย
อือฮึ
ที่ขาย 100% นะ ตัวนี้ขาย 50% เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของ Volvo
โอ้ เดี๋ยวไปดูกันไปดูข้างในเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับ แต่พวงมาลัยเนี่ย ปรับแบบธรรมดาเป็นแมนนวล
แมนนวล
ดึงเข้าออกขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็ตามสไตล์ครับก่อนออก ขอปรับเบาะนิดนึง นี่คันเกียร์เหลือแค่นี้เหรอ ปรับกระจกก่อนไป โอ้โห
โอ้รู้แล้วครับ ปิดทะลุก่อนนะโอ้โหปิดเท่านี้ ที่มันร้อนเพราะนี่แหละ
พัดลมเหรอพัดลมเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเป็น glass roof มันไม่มี
อ๋อไม่มีนี่ใช่ไหมครับ
สังกะสีบังครับ
นี่ครับหน้าจอ
<laughs> เป็นกระจกล้วน
นี่หน้าจอ ปรับได้นะหน้าจอปรับได้ไม่รวนนะ
ไม่รวนครับ
นี่เบอร์เอาไฟเอาพัดลมแรงสุดเป็นไงเสียงเป็นไง โอ้โห ข้างหลังเป็นไงครับ
นี่ครับมีลมมีช่องแอร์นี่สวยนะครับ
ช่องแอร์ข้างหลังจะเป่าไข่พอดีครับ
ช่องแอร์นี่ดีไซน์สวยนะครับเป็นแนวตั้งแนวตั้ง
เฮ้ยโอเคนะโอเคนะ เอาเบานิดนึงอะ แล้วหรี่เสียงวิทยุไงพี่
นี่ข้างล่างตัวหมุนน่ะ
อ๋อ
พวงมาลัยก็เป็น multi นะฮะ
ผมอะไรเป็นแบบ multifunction นะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะดูเล็กๆดูนะครับดูซิ่งๆนี่ แล้วบอกก่อนว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบของหลายๆปีที่ได้ขับ Volvo เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ขับเลยไม่ได้ยืมไม่ได้ไปขับเลยนะ นี่พอขับช้าๆปุ๊บ พอความเร็วต่ำ หน้าจอก็จะขยับขึ้นมานะครับ
ดูครับมีข้างหน้ามีอีกแล้วข้างๆก็มีรถ นี่นะด้านหน้าจะมีรถอยู่นะ
ปึ๊บ เดี๋ยวจะมีปั๊บจะเห็นเลยสิ่งกีดขวางข้างๆนี่เป็นไงซ้ายขวาผ่านไหม
นะ
นะฮะ
ดูหมดแล้วดูหมดแล้ว
คือถ้าไม่อยากดูก็สามารถกดปิดได้ครับนี่
ไม่ตอนนี้อยากดูพี่
ถ้า อยากดูก็เปิดนะ
เอานี่ครับมองรอบทิศทางนะครับ
นี่ก็คือ รถไฟฟ้านี่ระยะชาร์จเต็มถังเลยเนี่ยเต็ม 100% วิ่งได้กี่กิโลครับสเปคคันนี้ รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
รู้แต่ราคาครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาถูกมากครับ
เฮ้ย
2,690,000 บาท
เหรอ
ใช่
ถือว่าถูกเหรอ2.6 ล้าน
2.6 ล้านเมื่อเทียบกับรถ luxury ที่เป็น EV 100%ด้วยกันเนี่ยในบรรดาสี่ยี่ห้อเนี่ยเขาถูกสุดละ ฉะนั้น ตัวเนี้ยมันก็เลยขายดีที่สุดของ Volvo
ต้องบอกว่า Volvo นี่เป็นรถยนต์จาก วิศวกรรมจากสวีเดนนะครับอันนี้ก็คือ
ครับ
ง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นตัวธงถูกไหมของ Volvo ที่ขายอยู่
ครับ
XC40
ครับ
ใช่ไหมครับไฟฟ้าเป็น EV
Recharge เขาจะใช้คำว่า Recharge เขาไม่ใช้ EV
เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือรถเขาก็จะชาร์จของเขากลับไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างนั้นป่ะ
ครับทุกครั้งที่เบรก พอเบรกปุ๊บน่ะเห็นไหมมันจะชาร์จ
ก็จะมีการ recharge กลับไป
คือใช้พลังงานจากเบรกเนี่ยเป็นการชาร์จไฟกลับเข้ามาในตัวรถ
ทุกครั้งที่เราขับรถวิ่งไปเมื่อเหยียบเบรกเนี่ยก็จะมีการชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบต
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้มันวิ่งได้เยอะขึ้น
ครับ
ผมอยากรู้ว่ามันวิ่งได้มากกว่าคนอื่นไหม นะ
ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ500กิโลบวกลบนะถ้าเกิดโดยปกติที่รถที่ทำกันอยู่ในขณะเนี้ย
เราต้องแวะชาร์จไฟที่ไหนก่อนไหม
ก็
นี่ที่ผมถาม
ถ้ามีที่ชาร์จก็ดี เพราะเวลาชาร์จไฟบ้านมันจะได้ช้ามาก
เปิดนี่เลยเดี๋ยว เปิด
EV Station นี่นะครับนี่ก็เป็น จุดชาร์จนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ เจอก็คือ เต็มนะครับ ชาร์จไม่ได้นะ
ไม่ได้จองต้องจองมาด้วยนะ
ต้องจองมาด้วยก็คือมันเป็นจุดน้อยไปถ้าเกิดเป็นหัวเติมน้ำมันก็ดูดิเต็มไปหมดเลยไหมพอเป็นไฟฟ้าปุ๊บมีแค่2ช่องเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟเลยนะ เราก็ต้องจอดใช่ป่ะ
จอดรอครับ
จอดรอเพราะคันนี้ 100% EV 100% นะครับ
ก็จะเสียเวลาไป
นะอ่ะไปต่อไปต่อ จริงๆอ่ะเอาพูดตรงเลยนะ EV คันนี้ไม่หนีรถจีน ถ้าเทียบนะสำหรับ Volvo คันนี้นะครับกับ EV ที่เป็นรถจีน ผมว่าไม่เหนือ ไม่เหนือนะขับเนี่ยขับแป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกแล้วว่า ไม่มีตรงไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแตกต่างนะ หรือว่ารถจีนทำได้ดีกว่า รถจีนทำได้ดีขึ้น หรือว่า รถพวกนี้ไม่ยอมหนีไม่ยอมแบบผลิตอะไรที่มันทิ้งคู่แข่ง ไม่รู้สึกไม่รู้สึกจริงๆไม่รู้สึก
คือส่วนหนึ่งเนี่ย Volvo เนี่ย มาตั้งโรงงานประกอบในมาเลเซีย
อ๋อคันนี้ประกอบมาเลเซีย
เพื่อ ใช่แล้วก็ ขายใน AEC เนี่ย
ขายในภูมิภาคนี้
ใช่มันก็จะเป็นภาษีอัตราซึ่ง
ก็คือ Free Trade Area นะครับ
ใช่พอเราเข้านำเข้าจากมาเลเซียมาขายในประเทศไทยมันก็จะแบบ
ก็ไม่มีภาษีเลยภาษีเป็นศูนย์
ไม่มีภาษีใช่ครับ
แต่ก็งานมาเลอินโดเนี่ย งานประกอบไปสู้งานไทยไม่ได้ เอาจริงๆต้องยอมรับ แล้วก็ไม่ได้อวย แต่ขับแล้วก็โอเคอะวอลโว่ แต่ถ้าถามว่าผมรู้สึกไหมว่ามันแตกต่างกับ MG Great Wall หรือรถไฟฟ้าอื่นๆนะอย่าง BYD อย่างไรเงี้ยผมว่าไม่หนี ถ้าถามผมนะ ผมว่าไม่หนีไม่หนี แต่ใครใช้วอลโว่อาจจะไม่ชอบฟังผมก็ได้ นะแต่ผมว่ามันก็ ไม่แตกต่างอะมันไม่มีอะไรที่ดูตื่นเต้น
ไม่มัน up ขึ้นไปอีกล้านหนึ่งไงเพราะว่า
แต่มันแพงกว่า
ใช่เพราะว่ามัน up ขึ้นไปอีกล้านหนึ่ง
อ่ะหลังคาแบบนี้มีเหมือนกันไหม
เพราะปกติแล้วเนี่ย เขาจะ รถจีนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาท
ร้านกลางๆอ่ะไม่เกินนี้
อ่า
อันเนี้ยหลังคาก็มีเหมือนกัน
เออ
EV เหมือนกัน ใช่ไหม
ซึ่ง
หน้าจอเป็น touch screen แบบเดียวเหมือนกัน
เออ
ผมว่า อันนี้ค่อนข้างจะดูconservative ด้วยปุ่มเปิมธรรมดามากเลยอ่ะ
อ๋อ
พวงมาลัยก็ดูแบบ ได้นะได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากมีขุนแผนสวีเดนก็ซื้อไป แต่ถ้าใครคิดว่าซื้อ EV มาใช้เป็นไฟฟ้า ผมว่ามีตัวเลือกเยอะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือ Volvo XC40 Recharge นะครับ อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับรถยนต์แบบ EV ขนาด กระทัดรัดแบบนี้ก็ใครที่สนใจไปลองขับก่อนนะครับ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ามี คู่แข่งตัวอื่นๆไปลองขับดูให้หมดทุกรุ่นแล้วกัน แล้วก็ลองเปรียบเทียบดู คันนี้บอกตรงว่าราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนของ Volvo ก็ ลองไปทดลองขับดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ